เจ็บหน้าอกจี๊ดๆอาเจียนใจสั่นหน้ามืดหมดสติเหงื่อออกนอนราบไม่ได้หายใจเหนื่อยหัวใจเต้นผิดจังหวะเหนื่อยง่ายใจสั่นนะคะขาบวม ยานอาการของโรคหัวใจหลอดเลือดจะมีอาการเหล่านี้นะคะสังเกตไหมคะว่าอาการมันคล้ายๆกับคนที่เป็นโรคไตระยะสุดท้ายเลยนั่นแหละค่ะมันเป็นการบ่งบอกว่าหัวใจเราเนี่ยมันเริ่มทำงานหนักดังนั้นนะคะในโปรแกรมในการที่จะดูแลสุขภาพไตแล้วหลอดเลือดแล้วการให้สารอาหารของหัวใจก็เป็นส่วนสำคัญเหมือนกันนะคะเจ็บหน้าอกจี๊ดๆนะอาเจียนใจสั่นหน้ามืดหมดสติเหงื่อออกนอนราบไม่ได้หายใจเหนื่อยเพราะเมื่อหัวใจคุณผิดปกติจะมีภาวะเหล่านี้นะคะจะเกิดกับคนที่เริ่มมีไฟฟ้าลัดวงจรหรือหรือนะคะบางคนไปบายพาสบอลลูนมาแล้วเจอเหมือนกันนะคะหัวใจกระตุกนะคะเต้นไม่เป็นจังหวะอันนี้เราก็อาจจะต้องดูแลโดยการใช้สารอาหารหรือลองปรึกษาคุณหมอที่ไปทำมานะคะตรงนี้หลายๆท่านก็เป็นแบบนอนไม่หลับด้วยก็มีเหนื่อยง่ายใจสั่นนะคะขาบวมเห็นไหมคะขาบวมอาการของโรคหัวใจเนื่องจากว่าหัวใจเรามันไม่สามารถที่จะบีบเลือดไปเลี้ยงบริเวณที่ต่ำๆได้บางคนเป็นโรคหัวใจแล้วรู้สึกว่ามึนหัวง่ายหัวใจมันไม่สามารถที่จะบีบเลือดขึ้นที่สูงได้นึกถึงตึกที่อยู่สูงๆแล้วน้ำไม่สามารถไปเลี้ยงที่สูงได้นึกออกใช่ไหมคะเขาก็เลยต้องเอาน้ำขึ้นไปอยู่ข้างบนแล้วเพื่อเทลงมาที่กักเก็บน้ำถูกไหมเพื่อให้มันลงต่ำแต่หัวใจเรามันอยู่ตรงนี้นะอยู่ด้านซ้ายของเรางี้เขาบีบถ้าเขาไม่มีแรงบีบเขาก็เลี้ยงตาไม่ได้ตาก็เริ่มพร่าถ้าเขาไม่มีแรงบีบเลือดขึ้นไปสมองสมองก็จดจำอะไรได้ไม่ค่อยได้อ่ะเห็นไหมคะถ้าเขาไม่สามารถบีบเลือดลงไปที่ขาได้แล้วเขาไม่สามารถดึงเลือดเสียกลับขึ้นมาวนเวียนอยู่ในนี้ได้เนี่ยขาก็บวมก็ลินเองก็ตั้งใจอยากจะแบ่งปันความรู้ให้กับพี่ๆน้องๆเพื่อนๆนะคะหรือคุณลุงคุณป้าที่อยากจะดูแลสุขภาพของตัวเองนะคะใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมอย่างไรนะคะอย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์หรือว่าอยากให้กำลังใจนะคะก็พิมพ์คอมเมนต์ได้เลยนะคะวันนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ